สวัสดีครับจะมาพูดเรื่องระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทคือระบบที่ควบคุมการทำงานของร่างกายทั้งหมด ทั้งการเคลื่อนไหว ความรู้สึก การตอบสนองต่อสิ่งเร้า และการทำงานของอวัยวะภายใน โดยสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วน 1. ระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางประกอบด้วยสมองควบคุมความการคิด ความจำ ความรู้สึก การเคลื่อนไหว และการทำงานของอวัยวะ สมองใหญ่ ควบคุมการคิด ความจำ ภาษา สมองเล็ก การทรงตัว การเคลื่อนไหว ก้านสมอง การเต้นของหัวใจ การหายใจ ไขสันหลัง ส่งสัญญาณระหว่างสมองกับร่างกาย และควบคุมการตอบสนองรีเฟล็กซ์ 2นะครับ ระบบประสาทส่วนปลาย ทำหน้าที่ส่งข้อมูลระหว่างร่างกายกับ CNS แบ่งย่อยเป็น 2 ระบบย่อย 1. ระบบประสาทร่างกาย ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแบบสมัครใจ เช่น เดิน วิ่ง 2. ระบบประสาทอัตโนมัติ ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในโดยอัตโนมัติ แบ่งเป็น 2 ระบบย่อย ซิมพาเทติก กระตุ้นร่างกาย เช่น หัวใจเต้นเร็ว พาราซิมพาเทติก ผ่อนคลายร่างกาย เช่น หัวใจเต้นช้าลง